สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำหนึ่ง เอื้อกูลวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องที่ 2 เลขที่ 10 วันนี้จะมาอ่านตารางธาตุหมู่ A แบบมีเทคนิคค่ะ หมู่ 1A Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม วิธีจำคือ ไลน่าขับแลมโบสีเหลือง หมู่ 2A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม วิธีจำคือ เบอร์แมกกาซาเบลา หมู่ 3A B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Cl แทลเลียม Nh นิโฮเนียม วิธีจำคือ บอยมีกระเทียมอินเดียไทยในห้องครัว หมู่ 4A C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทิน ดีบุก Pb หลีตะกั่ว Fl ฟิโลเวียม วิธีจำคือ คาลิเจอดีบุกตะกั่วฟรี หมู่ 5A N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกสารหนู Sb แอนติโมนีพลวง Bi บิสมัท Mc มอสโคเวียม วิธีจำคือ น้องพลอยมีสารหนูพลวงบิสมัทที่มหาสารคาม หมู่ 6A O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se เซเลเนียม Te เทลลูเรียม Po โพโลเนียม Lv ลิเวอร์มอเรียม วิธีจำคือ โอมาดูทีมแทนพ่อ คือลิเวอร์พูล หมู่ 7A F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Ts เทนเนสซีน วิธีจำคือ ไฟคอกบ้านไอแอดที่ใกล้สนามเทนนิส หมู่ 8A He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og ออแกเนซอน วิธีจำคือเฮียนีออนก่อนเล่นคริปโต นอนเล่นนั่งเล่นขอโอกาสซ้ำซ้อน